สวัสดีครับพี่น้องครับผม นี่อยู่กับช่องเฮาคือเก่าครับผมพายบุญส่งน้องธันวาครับ ครับบ่ได้มีหยังครับพี่น้องครับ วันนี้เฮาก็ มา หมู่บ้านเลี้ยงช้างอีกแห่งหนึ่งครับผม หมู่บ้านช้างหมู่บ้านตลาดเลยครับพี่น้อง เฮาก็มา เล่นมาเที่ยวครับพี่น้องครับนี่ครับ ผมพาพี่น้องไปเบิ่ง ช้างครับพังขันเงินเลยครับพี่น้องครับ ก็เป็น ช้างที่เคยอยู่นำกันแต่ก่อนครับพี่น้อง ช้างเชือกนี่ มีความสำคัญกับบุญส่งครับเพราะว่าตั้งแต่บุญส่งน้อยๆเพิ่นเคย เรียกบุญส่งนะครับเป็นแม่เลี้ยงจังซี่นะครับผมบุญส่งก็ได้นอนได้อยู่กินเพิ่นพาบุญส่งไปกินนั่นกินนี่ พอรู้จักแนวกินนะครับ อันนี้เรากำลังย่างออกไปครับพี่น้องครับ เบิ่งเขาครับพี่น้อง เพิ่นก็ได้มาลามกินต่อเฟียงครับเบิ่งเขาก็ เหลืองก็พอเกี่ยวแล้วเด้อครับนี่ครับพี่น้อง เป็นข้าวมะลิเนาะครับเนาะ นี่ครับพี่น้อง ท่วมก็ท่วมครับหม้องแล้งก็แล้งหม้องได้เกี่ยวก็ได้เกี่ยวครับพี่น้องครับ นี่ครับวิถีชีวิตของ อีสานบ้านเราครับพี่น้อง ครับบ่ได้มีอิหยังครับ มื้อนี้ขันเงินเพิ่นก็ อยู่กับผู้บ่าวครับพี่น้องครับนี่ครับ เป็นช้างผู้ครับ ช้างช้างพลายครับ พลายประกายแก้วครับ อายุประมาณสิบสี่สิบห้าปีครับครับ พลายประกายแก้วของเรา เดี๋ยวผมพาไปนี่ก็เป็น เจ้าของเพิ่นนะครับก็สิสั่นๆแหน่เด้อครับพี่น้องเฮาย่างนำ กันแท่นาครับ ภาษาไอ้ ไทยเพิ่นสิว่ากันแท่คือบ้านเราบ่เนาะ แต่ภาษาอีสานเพิ่นเอิ้นกันแท่นะครับ คันนาคันนาเออเพิ่นเอิ้นคันนานะครับ นี่ ไปกับน้าเพิ่นนี่ก็เป็นน้าที่ ผมเคารพนับถืออีกท่านหนึ่งนะครับพี่น้อง ก็ผมเลี้ยงช้างเลี้ยงหยังเป็นก็ น้าผู้นี้ก็ เป็นคนสอนนะครับผม นี่ครับเพิ่น เลี้ยงช้างมาแต่ก่อนครับ เดี๋ยวผมพาไปเบิ่งขันเงินนะครับ นี่ครับพอดีเราเห็นแล้ว เป็น สาวสวยอีก เชือกหนึ่งนะครับ อยู่กับผู้บ่าวประกายแก้วครับพี่น้อง สวัสดีครับนะครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม อันนี้ก็ เอาช้างมาล่ามไว้นำต่อเฟืองสิบ่ครับ
ครับเพิ่งเอามาเมื่อเช้าครับผม
อ๋อ
ครับมันอยู่กับที่หลายก็อยากเปลี่ยนบรรยากาศให้เพิ่นเพราะเพิ่นได้ย่าง
ครับน้าได้เอาช้างมาล่ามไว้นี่โดนแล้วบ่ครับผม
เพิ่งเอามาเมื่อเช้าครับผม
อ๋อ
มาช่วงเช้าๆครับ แต่ก่อนมันก็บ่ทันได้เกี่ยวข้าวนำ นี่เพิ่นได้เกี่ยวข้าว หน้าแม่
หน้าหน้าเองเนาะครับนี่
ครับหน้าแม่เฒ่าผมครับ
อ๋อ นี่ครับผมพี่น้อง
เอามาลามในหน้าเอากะ มั่นใจแน่ครับหน้าเอาบ่ได้ฉีดยาบ่ได้หยังนะ
ครับผม
บ่ได้ใส่สารเคมี ก็เลย บ่อันตรายก็เลยเอามาปลูก
อันนี้คือสร้างตกงานบ่นานี่
แม่นครับตกงานครับ
อ๋อตกงาน
ครับ
วันวังที่ว่าวิกฤตว่าหันนี่ได้หญ้าได้หยังใส่กินครับมา
อัน ยาดีแน่น้อยนึงคืออันเพจอีจันเพิ่นมาซอยเหลืออยู่ครับ
อืม มีเพจเพิ่นซอยวันนี้เพิ่นเซาซอยบ่ครับวันนี้
เศร้าแล้วครับ
วันนี้ก็เลยบ่ได้มี
ครับบ่มี
ทุนไปซื้อหญ้าให้กินแล้วครับน้า
แม่นครับต้องอ่ะอาศัยหญ้าธรรมชาตินี่แหละครับ
อ๋อธรรมชาติเฮานี่เนาะครับ
แม่นแม่น
คันเราสิเอาลงไปผูกทางพุ่นก็น้ำท่วมเนาะครับ
น้ำท่วม
เราก็เลยเอาขึ้นโคกก็คือได้กินต่อเฟียงต่อหยังแน่นอนเนาะ
ครับปกติก็แต่เก่าก็ปลูกทั้งมูลพุ่นละ
ครับดีแต่ว่าคือเรามีต่อเฟียงให้กินมาน่ะ
ครับแม่น
อ๋อ นี่ครับพี่น้องขันเงินของเราครับ เพิ่นซื้อขันเงินแน่นอนเนาะ
ครับผมซื้อครับ
อายุจักปีแล้วครับน้านี่
สิเข้ายี่สิบเจ็ดปีนี้แหละครับ
ยี่สิบเจ็ดปีเนาะ
ยี่สิบเจ็ดปี
อ๋อยี่สิบเจ็ดปีครับพี่น้อง เอารุ่นเดียวกันกับผมเลยตัวนี้ ยี่สิบเจ็ดนะครับ
เออแม่น
โอ้เป็นเพื่อนกันตัวนี้ นี่นะครับพี่น้องที่ผมเคยบอกพี่น้องว่า เพิ่นเคยเป็นแม่เลี้ยงของบุญทรงนะครับตั้งแต่บุญทรง
แต่ยังน้อยๆ
เออน้าบอกเพิ่นฟังเลยครับตั้งแต่บุญทรงน้อยๆมาครับ
แม่นแต่แต่เอาบุญส่งมาแต่น้อยๆยายกับแม่พุ่นล่ะเนาะ
อ๋อ
ก็เลย บ่มีหมู่มีพวกก็เพิ่นนี่ละเป็นผู้รับเลี้ยงให้สอนวิธีการอยู่การกิน
อ๋อ ครับ
การนอน ปกป้องรักสมรักษาเพิ่นนี่ล่ะมีอิหยังมาบินมาจังนกจังหยังก็คอยระวังให้สาวขันเงินนี่
อ๋อบุญทรงก็สิได้นอนใต้ท้องเนาะนอนในเว้นเนาะ
แม่นนอนใต้ท้องโอ้ยฮักบรรลูกครับนี่
วันนี้ ถ้าเราออกจากกันนี่ฮ้องอยู่เบิดมื้อนั่นเนาะ
ห้อง ว้ายห้องสักตาย
ครับ ขันเงินเพิ่นสิมักบุญทรงแฮงคือกันแน่นอนเนาะ
ครับมักแห้ง
นี่ครับตะกี้ก็อยู่นำกันนี่แหละครับ ขันเงินเพิ่นนิสัยเพิ่นเป็นจังได๋น้านี่
นิสัยดีครับนี่
เฮาเข้าไปเบิ่งใกล้ๆบ่ครับ
ได้ครับผม
อ๋อครับผมเดี๋ยวพี่น้องผมพาพี่น้อง
ได้ได้ได้ เดี๋ยวพาไปเบิ่งใกล้
ลงไปเบิ่งนะครับผม นี่ครับ นี่ครับเบิ่งที่ว่าสร้างกินต่อเฟียงซี่แหละครับพี่น้อง นี่ครับ
นี่ก็เริ่มอิ่มแน่แล้วครับนี่เริ่มมายืนดูโฮมครับ
อ๋อ เริ่มอิ่มแน่อันนี้คือน้าเอาน้ำให้พาไปกินน้ำตั้งแต่เช้าเนาะครับ
กินน้ำแล้วครับ
อ๋อเดี๋ยวตอนเที่ยงน้าเพิ่นสิไปกินกินสามเวลาคือกันกับคนเฮานี่ครับพี่น้อง
ครับ กินครับ
ครับเช้าเที่ยงแลงคือกันแท้ อันนี้ก็บ่ทันได้ฮอดเที่ยงเด้อครับ ครับเบิ่งเฮามาก็
โอ้ยเห็นพอมาแล้วมาหาโหลด
มาเลยครับ อ๋อเบิ่งครับพี่น้องครับ พุ่น อ๋อ
เดี๋ยวกิน
พุ่นครับ
มาเลยเพิ่น
ถึกกินจากของครับพี่น้อง
พูดจกบุญส่ง
อ๋อถึกกินบุญส่งครับนี่ครับ
จะกินบุญส่ง <laughs> จะกินบุญส่งข้างหาบุญส่งพ่อ
เบิ่งครับผม เบิ่งครับพี่น้องย่างมาแล้วครับ ย่างนำก้นมาเลยครับนี่ครับ ขันเงินของเฮาครับ เบิ่งอันนี้ก็สิเฮาก็สิผูกบ่ได้ล่ามสองขาเด้อครับพี่น้องเฮาก็สิล่ามขาเดียว คือดินมันหล่มแม่นบ่น้า
แม่นครับ
อ๋อ
เพิ่นเดินสะดวกแน่ครับ
ไอ้น้าเลี้ยงช้างมาได้จักปีแล้วครับนี่ครับ
โอ้ แม่นมันสิเข้าสามสิบปีแล้วบ่ครับ
อ๋อตั้งแต่กี้แต่ก่อนบ่น้าเป็นหยังคือได้มักช้างจั่งซี้แหมน้า
แต่ก่อนก็บ่มักปานใดครับ
น้า เว้าให้ผมฟังได้บ่ครับ
แต่ก่อนผมก็บ่มักช้างผมย้านย้านเดะ สมัยน้อยน้อยผมย้านมือมันคือกะปิงไหมครับ
อ๋อ ครับ
ครับบัด
มือเขาเหมือนปิงนะครับผมเดี๋ยวผมจะแปลเป็นภาษาไทยให้พี่น้องฟังนะครับ ครับ
ย้านแรงแรงเดะแต่เก่า
จั่งใดครับบัดนี้ กลัวมากนะครับผม
อั่น เป็นหยังจั่งรักติว่า
ครับทำไมถึงชอบนะครับ
เราได้ มาสัมผัส แล้วได้เป็นของเจ้าของนำก็เลย มันรู้สึกมันจั่งใด พ่อแม่แต่เก่าก็เคยมีเดะ ผมก็ย้านอยู่เดะแต่เก่า
อ๋อ
มานี่ได้มาเลี้ยงได้มาเบิ่งได้มาสัมผัสกับเพิ่นตัวจริงจริงแล้วอะ แกะบ่ออกเลยครับบัดนี้
ครับน้า
รักแรงครับ ให้ไปเฮ็ดแนวอื่นบ่อยากไป
อ๋อ
ห่วงแต่ช้าง
คิดฮอดแต่ช้างบ่ครับน้า
ครับ
เบิ่งครับพี่น้องอ้วนแรงเลยครับนี่ครับเพิ่นเคยมีลูกบ่ครับน้านี่
ทับแล้วบ่เคยได้จักเทื่อ
ทับแล้วยังบ่ทันได้เนาะน้าเนาะ
ครับ
ขันเงินของเรานี่ก็สิเป็นสาวที่แบบใจดีแรงเลยครับพี่น้องครับเนี่ยเบิ่งครับผมเฮาเกาเฮาหยอกก็สิร้องครับพี่น้อง
ใจดีครับเพิ่นนี่ เข้าได้ทุกคน ทุกคนขี่ได้จับได้บายได้เบิดเพิ่นนี่ใจดีครับ
อ๋อ เบิ่งครับพี่น้องครับ
บ่ได้เลือกผู้เลือกคนครับ
อันนี้คือช้างลูกคอกมันน้าคือมันคือจั่งใดครับน้าครับ
อั่น ช้างนี่ผมซื้อเพิ่นมานะครับผม
อ๋อน้าซื้อเพิ่นมาอีกเทื่อหนึ่งครับ
แม่นครับผมเป็นช้างลากไม้แต่เก่า
ต้นกำเนิด
เป็นสาวสาวอยู่เดะแต่เก่า
โอ้แต่กี้ลากมาเห็นบ่ครับน้า
เห็น เพิ่นลากไม้ บัดนี้ผมไปเห็น ผมพาเพิ่นไปซื้อช้างนี่ล่ะ ผมเป็นคนขับรถแต่กี้
อ๋อ
บัดนี้ไปพ้อเพิ่น เอ้อ คือถูกชะตาแท้ซั้นดอก
ครับ
ก็เลยย่อมือใส่หัวว่า โอ้ โอกาสหน้าคันผู้ข้ามีเงินผู้ข้าสิมาเอาเด้อว่าซั้น ก็แม่นความปรารถนาอีหลีครับ
ครับน้า
ก็ลูกหลานก็พอมีเงินแหน่ก็เลยขอแม่เฒ่าไปซื้อ
อืมซื้อก็บ่แม่นว่า
สงสารเพิ่น
ซื้อมาเลยเราก็ต้องติดหนี้ก่อนบ่น้า
ติดหนี้ติดหนี้หลายครับว่างั้นน่ะ
โอ้โอ้
ติดหนี้ก็ ฮ้วย แม่น
ครับก็
<laughs> ยอดหลายอยู่ครับ
โอ้หลักหลักใหญ่พู้นเนาะน้าเนาะ
<laughs> หลังใหญ่ครับ
ครับผม
ครับ แต่ก่อนนั้นผมก็บ่มีเงินหลายเนาะ
อ๋อ
ติดหนี้เพิ่นเอาผมมีเงิน
ความญ้อนว่าความอยากได้เนาะน้าเนาะ
แม่น
ส่ำเราไถ่ชีวิตเพิ่นมาแม่นบ่น้านี่
เพราะ แม่น เพราะความรัก ความอยากได้
อ๋อ
ความรักเพิ่นนี่
ครับน้า
ไถ่ชีวิตเพิ่นเห็นเพิ่นลำบากนำ
เพิ่น เป็นช้างไอ้อันนั้นล่ะติ
เป็นช้างทางไปเลี้ยงเพิ่น
อ๋อทางภาคเหนือเนาะน้าเนาะ
ภาคเหนือครับ
เอาไปลากไม้เนาะน้าเนาะ
แม่น อยู่แถวท่าสองยามพู้นล่ะครับ เพิ่นเอาไปลากไม้อยู่ฝั่งพม่า
อ๋อ
อันนี้เห็นเพิ่นอ้อมป้อมอ้อมป้อมรากไม้บักใหญ่ผมก็อู้ใจคือฮักเด้ช้างตัวนี้
ครับ
เป็นจั่งบุญจั่งคุณอีหลีเพิ่นก็ได้มาอยู่นำเราอีหลี
อืม เบิ่งพี่น้องครับ เพิ่นได้ฟังอันนี้เพิ่นก็เบิ่งน้ำตาเพิ่นก็ไหลครับพี่น้องสงสัยสิซาบซึ้งนำเจ้าของที่ว่าเพิ่นได้เอามาอยู่นำกันเนาะ อันมาอยู่นำกันได้โดนแล้วไปน้านี่
โดนแล้วครับแปดเก้าปีแล้วแปดปีเก้า
อ๋อ นี่ครับน้า เบิ่งครับพี่น้องครับ เบิ่ง ไอ้ได้ยินแต่กี้ว่าน้าก็มีช้างน้อยที่ว่าเลี้ยงคู่กับบุญส่งมาอีกตัวหนึ่งนะครับ
แม่นครับ
อ๋อ เดี๋ยวนี้เพิ่นไปอยู่ไสครับน้า
เดี๋ยวนี้เพิ่นเสียแล้วครับผม
อ๋อ
อันพลายสมหวัง
พลายสมหวังบ่ครับ
ครับ
กี้คันผู้ใดได้เบิ่งในเฟซในหยังก็สิเห็นคู่กันเดะกับกับบุญส่งแม่นบ่ครับ
เห็นครับ แม่นครับ
อ๋อ
เป็นคู่กัน ตัวน้อยๆอุ้ยส่ำนี้เองบัดแม่เพิ่นน้ำนมบ่ค่อยดี
ก็ อ๋อ น้าก็เลยเอามาเลี้ยงมาหยังเอาติ
แม่นครับ
มันก็เป็น
เป็นโรคเป็นภัยเนาะ
อ๋อเป็นโรคเป็นภัยก็ได้เสียชีวิตไปเนาะน้าเนาะ
ครับกำลังน่ารักเลยครับ
อ๋อ ครับผม
คิดฮอดตั่วเพิ่น
อ๋อ
เป็นช้างพลายครับ
พลายสมหวังอะติ
ครับ
งาก็ยาวกว่าบุญส่งพู้นเดะเนาะน้าเนาะ
ยาวกว่าบุญส่งเป็นพี่บุญส่งครับ
ครับ อ๋อ
เป็นพี่บุญส่งอยู่ปีหนึ่ง
ครับ
ตอนนี้ก็โอ้ยคักแล้ว
อันนี้ก็สิใหญ่เติบเลยเนาะน้าเนาะ
แต่บุญส่งมันก็ยังสูงท่วมหัวเรา
ครับ
เพิ่นก็เสียบ่ทันได้โดนดอกได้สองสามปีนี่ล่ะ
ครับผม
สามปีนี่ล่ะกำลังน่ารักน่ารักไปจ้อย
ก็เฮ็ดจั่งใดเนาะน้าเนาะ
สร้างบุญสร้างกุศลเพิ่นมาได้ส่ำนั้นเนาะ
อ๋อ ครับผม
เราเฮ็ดบุญร่วมกันมาส่ำนั้น
ครับ
ก็ได้อยู่นำเราส่ำนั้น
อันนี้น้าเลี้ยงเองบ่ครับนี่
ครับผม
ครับ อันนี้นี่คือเรามาถามน้าเพิ่นเด้อครับ
เลี้ยงเองครับ
เพราะเราบ่ค่อยได้มาบ้าน
บางมื้อก็ให้
ตลาดจักเที่ย โดนโดนมาเที่ยครับผม
ให้ลูกชายออกมาเอาครับบางมื้อเราบ่ว่าง
อ๋อ คือผู้ใดจับก็ได้แม่นบ่น้าตัวนี้
ได้หมดครับคนในครอบครัวจับได้หมดบ่ว่าบ่ได้เลือกมาผู้ใดมาจับก็ได้เบิดครับบ่ได้เลือก
อ๋อ น้าบัดช้างนี่เพิ่นกินแต่แต่ตอเฟืองตอหยังซี้ล่ะติ
คันยามมื้อแลงนี่ตอนแลงนี่ผมก็เอาเข้าไปนอนเทิงโคกครับเพราะว่าอยู่นี่มันนอนบ่ได้เนาะ
อ๋อ น้ามีหญ้าให้กินบ่
มีครับ
หญ้าเนเปียนี่บ่ครับ
หญ้าเนเปียเทิงอ้อยพร้อมให้
อ๋อ อ้อยก็มีบ่ครับ
แม่น
แล้วบักนัดบักหยังมีบ่ครับ
บักนัดเดี๋ยวนี้หมดแล้ว
เพราะว่า
พวงพวมหมดแต่มื้อวานเพราะว่าเพจอีจัน
เพิ่นบ่ได้ส่งเนาะน้าเนาะ
เพิ่นบ่ได้ส่งแล้วครับ
เราคือถ้าที่เราไปซื้อเราก็บ่ได้มีทุนเนาะน้าเนาะ
บ่มีทุนครับ
ครับ เพราะว่า
ทุนน้อยบ่มี
ตัวนี้ก็หลายตังเราบ่ได้มีรายได้อิหยังเนาะน้าเนาะ
ครับแม่น อั่น ช้างตกงานก็บ่มีรายได้อิหยังก็อยู่บ้านซื่อซื่อเนาะครับ
ครับ อ๋อ อันนี้น้าเพิ่นก็บ่ได้ไป คือบ่ได้ไปลงเอานั่นนำเขาเด้อครับพี่น้องครับ เพิ่นก็อยู่แบบ
คันว่ามีงานแห่ก็มีแต่งาน
อันนี้ของเพิ่น
อั่น เพิ่นขอไปนะ
ช่วยแม่นบ่น้า
งานช่วย
อ๋อ น้าได้ยินว่าไอ้น้ามีช่อง YouTube นำบ่ครับ
มีอยู่ครับผม
อ๋อคันสิติดตามอยากเบิ่งสาวขันเงินนี่อยากเป็น เอฟ ซี สาวขันเงินนี่เฮาสิเฮ็ดจั่งใดครับน้า
ได้ครับกดเข้าไปติดตามในช่องพังขันเงินครับผม
พังขันเงินนะครับผม
ครับผม
พังขันเงิน
ครับ
ตอนนี้มีผู้ติดตามหลายปานใดแล้วครับน้า
เดี๋ยวนี้หกร้อยกว่าครับ ช่องน้อยๆค่อยๆ
อ๋อครับผม น้ากำลังเฮ็ดเนาะครับเนาะ
ครับกำลังเฮ็ดเฮ็ดได้โดนเติมเวลาสองไอ้ได้เข้าสี่เดือนแล้วมั้งครับ
ครับ จั่งใด อ๋อครับพี่น้องจั่งใดก็ฝากเขาไปติดตามไอ้ให้กำลังใจน้าน้าชื่อหยังเนาะ
ซื้อควานบุญหลายครับผม
ครับผมคันเกิดหามีคนเพิ่นเห็นสาวขันเงินเพิ่นถูกใจเป็นเป็น เอฟ ซี เพิ่นอยากช่วยอิหยังสิติดต่อน้าทางใดได้แหน่ได้แหน่ครับ
ก็ตั้งโทรศัพท์เฮากับเบอร์โทรศูนย์แปดเจ็ดเก้าหกสามเก้าหนึ่งห้าเก้าครับ
ครับ อ๋อครับผม
ติดต่อทาง
สายสายตรงเลยบ่ครับ
ช่องเฮา สายตรงเลยครับมาทางควานหลายเลยครับ
ครับหรือว่าอยากเข้าไปติดต่อทางช่องก็คือสาวขันเงินบ่ครับ
ครับ
พังขันเงินบ่ครับ
พังขันเงินครับ
พังขันเงินนะครับผม
ครับช่องพังขันเงิน
น้ามี Facebook บ่เนาะคือถ้าอยากติดตามเฟซ
เฟซบุ๊กบุญหลายไพ่สมหวังครับผม
เฟซบุ๊กบุญหลายพายสมหวังเลยครับพี่น้องครับผม
ครับ
ทีนี้ก็เข้าไปให้ติดตามไอ้หน้าพี่บุญหลายเฮานำเด้อครับพี่น้อง
ฝาก ไลค์กดแชร์กด subscribe ให้นำแน่ด้วยครับ เด้อ
ครับผม
ฝากช่อง
ครับ
น้อยๆของ
เป็นกำลังใจให้
พังขันเงินให้นำแน่
สู่ซุคน
ก็ได้สู่ก็ได้มีกำลังใจ
ครับผมคันเพิ่นเฮ็ดเห็นพี่น้องเข้าไปเบิ่งเพิ่นก็มีกำลังใจอยากอันนั้นอันนี้ให้พี่น้องเบิ่งเนาะน้าเนาะ
ครับ
ครับผมจั่งใดก็ฝากไปติดตามเยอะๆเด้อครับพี่น้องครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ซุผู้ซุคนครับ เพิ่นก็สิถ่ายคลิปอิหยังให้พี่น้องได้เบิ่งก็เข้าไปติดตามเบิ่งครับพี่น้องเพิ่นก็มีอันนี้คือกันครับจั่งใดก็ฝากติดตามครับพี่น้องอ่ะสุดท้ายนี้ให้น้าไอ้อวยพรให้ เอฟ ซี ผู้ที่เขาบ่ทันได้เข้ามารึกำลังสิเข้าไปติดตามก็ปิดช่องให้ผมนำเด้อครับผม
ครับก็ขอบคุณ เอฟ ซี หลายๆนะครับเด้อที่มาติดตามให้กับช่องพายบุญทรงครับผมอยากเข้ามาติดตามช่องพังขันเงินก็ฝากไว้นำแน่ด้วยครับเด้อ
ครับผม
โอ้ยเนาะเดี๋ยวให้เว้าก่อน
<laughs> ครับเพิ่นพี่น้องครับ
<laughs>
ฮักเจ้าของแรงครับผม
แย่งเว้าอีกครับโอ
อ้ยากเว้าอยากเว้า
ย แม่นอยากเว้าอยากเว้าอยากเว้านำเอฟ
ครับผม
ซี คิดบ่ออก
<laughs> ครับเจ้าของสร้างเพิ่นว่าคิดบ่ครับจะได้ก็ฝากติดตามนำเด้อครับพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ทางช่องพังขันเงินแล้วก็ช่องของเฮาครับพายบุญส่งน้องธันวาครับพี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเฮาครับแล้วคลิปนี้ก็สิขอตัวลาไปก่อนครับแล้วคลิปหน้าก็ถ้าเบิ่งเฮาสิไปถ่ายหยังแล้วคลิปนี้ก็ขอบคุณ
ขอบคุณหลายๆ
พี่บุญหลายหลายๆครับผมครับ สวัสดีครับผม